จากจังหวัดกาญจนบุรีขยับข้ามมาอีกข้างหนึ่งของประเทศไทยไปติดตรงนี้เขมรธมอดาหลังจากที่ตู้คอนเทนเนอร์ตู้ยักษ์ไปวางปึ้งที่ธมอดาปรากฏว่าไม่มีวันไหนไม่มา
ครับ อืม
มาทุกวันมาทุกแบบมาทุกแนวมาอย่างกระหาฝนวนมาแบบไม่ขาดสายรอบใหม่เข้าใจว่าจะเป็นรอบล่าสุดเนี่ยไอ้คนเนี้ยเคยมาแล้วเป็น
อืม
NGO พอเป็น
ครับ
NGO มาถึงก็โชว์ด่าระดับสองภาษา bilingual
อืม
ด่าทั้งภาษาไทยด่าทั้งภาษากัมพูชาฮะ
អូនគ្រាន់តែព្រះវិស្ណុក៏វាវាយបំបាក់កដែរបងប្អូននេះណាបងប្អូនរឿងពិតដែលពួកវាមកធ្វើបាបខ្មែរយកដីខ្មែរណាដីគ្រប់គ្នាដីទាំងខ្ញុំដីទាំងគេឥឡូវហ្នឹងចូលផ្ទះអត់បានរឿងការពិតណាบอกว่าคนไทยมาเอาสถานที่เขมรของจริงแต่นะพระวิษณุเนี่ยตีหักคอเลยนะโอเคបងប្អូនគឺជាពាក្យត្រឹមត្រូវបើខ្ញុំហើយនិយាយខុសឲ្យខ្ញុំตายโหงបើអ្នកឯងនិយាយខុសឲ្យអ្នកឯងตายโหงคิดว่าผมพูดไม่จริงให้ผมนี่เองตายโหงแต่พวกมึงคนไหนพูดไม่ดีให้ตายโหงเหมือนกันมันไปโกหกประชาชนโอเคบ๊ายบาย
โอ้โฮ
สองภาษาใช่ไหม
เออ สลับไปสลับมา
เอาสลับไปสลับมา
ครับ
ด่าทั้งแบบภาษาไทยควบกัมพูชาจากนั้นก็กัมพูชาควบภาษาไทย
เออ
ด่ามาด่าไปขุดมาด่าใหม่หมดเลยด่ามันนอกจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ด่าแล้วนะพูดไปพูดมาเขาโชว์ป้ายอ่ะ
เออ โอ
จำเทว้รูปใหญ่ๆได้ไหม
พระวิษณุ
เออ
เออกระจุยไปเป็นผุยผงแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ยังเอามาลง
นั่นป้ายด่าไทยนะน่ะ
เออก็มาด่าประเทศไทย
เออ
นะครับแต่รอบนี้ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมายืนไกลตู้ขนาดนั้นเข้าใจว่าเห็นเพราะเพราะเห็นแบบกระปากกระบอกดำๆ
ครับ เออ
เริ่มจะไม่ขำแล้ว
ก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดมัน มันยั่วยุไง
พอพูดใกล้ๆกลัวว่าอ้าวเดี๋ยวเขาได้ยินเพราะมันพูดสองภาษาไ
ค่ะ
เออ
อ้คนที่ยืนข้างบนคือทหารไทยหากพูดไม่เข้าหูอ่ะผมกลัวทหารไทยไม่ทำอยู่แล้วแต่บางคนกลัวใจอ่ะพอไปยืนใกล้ๆถ้าพูดภาษาไทยไปเขมรด้วยเดี๋ยวจะตกใจตัวมันจะตกใจเลยโยนออกมาไกลๆไอ้นี่คือแก๊งสลาฟนะ
เออ เออ ครับ
คือคือ NGO อ่ะชื่อสลาฟ
สลาฟ ขแมร์
ขแม
อืม
ออกมาด่าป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 าด่าใหญ่โตมโหฬาร
ค่ะ
อืม
ยังไม่พอนอกจาก NGO โชว์ด่าสองภาษาอีกคนนึงก็มาตอนนี้ดาวดวงใหม่พยายามจะเกิดให้ได้คนนี้ลุงลุงอะไรไม่ต้องไปรู้จักเขา
ใคร
อืม
ลุงลุงอะไรก็ไม่รู้จักฮะลุงเขมรเล่นใหญ่
อะ
ครับ
ด่าไทยไล่ไปกินครี่
โอ้โฮ
เพราะว่าไทยมากินที่มากินแผ่นดินของคนเขมรเขาก็เลยดูรัวด่าไทยฮะ
ไอ้โจรไทยมึงอย่าเที่ยง มึงอย่าเที่ยง ไม่ต้องเที่ยงหรอก มึงไปกินขี้ไป มึงยอมรับไปเลย ถ้ามึงนี่ มันเป็นโจร ลักดินแดนของเขมร พูดแค่นี้ก็พอแล้ว คืนดินแดนเขมรให้เขมรก็จบแล้ว
ถ้าลำบากก็พูดเขมรก็ได้
เออ
เออ
แล้วก็ไม่เอามาก็ได้ข่าวเนี่ย
บอกอย่า
เออ
แต่
เที่ยงอย่าเที่ยงมันเพิ่งแปดโมงไงไหนเที่ยงอะลุง
อุ๊ย
อยากจะพูดไทยไง
เออแล้วเขาจะพูดคำว่าจะเที่ยงจะเที่ยวอะไรเนี่ย
พยายาม อย่าเถียง
หรือหรืออ๋อ
อย่าบอกอย่าเถียง
เออ อย่าเที่ยง
อย่าเถียงคือคือเขาพูดความจริง
อย่าเที่ยง ค่ะ
ครับ
เขาพยายามจะอธิบายว่าเขาพูดความจริงทั้งหมดทุกสิ่งที่พูดออกไปว่าไทยขโมยแผ่นดินเขา
อืม
เออ
เขาก็เลยไล่คนไทยไปกินครี่เพราะเอาพื้นที่เอาแผ่นดินของเขาไปก็พยายามจะพูดไทยต่อเนื่องไป
อืม
อืม
ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ไม่เป็นไร
ค่ะแล้วจังหวะที่คุณลุงเขาบอกว่าฮ่าออกมาเนี่ยโอ้โห
อืม
เหมือนเป็นคลิปที่มีกลิ่น
เออ
เออนะพยายามที่จะบอกว่าให้เราเนี่ยคืนพื้นที่คืนอะไรเราก็แค่ทวงของเราคืนเท่านั้นเองค่ะ
ฮะ
และอย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ดาหน้าออกมาอยากจะเป็นดาวดวงใหม่ให้ได้แม้กระทั่งนักข่าวของกัมพูชาเองถึงกับออกมาอัดคลิปค่ะแหมใส่สูทนั่งซะดี
อืม
อืม
ถ้าพี่ต้นใส่แว่นนี่ก็ใกล้เคียงอยู่นะ
คนนี้เหรอ
อืม
อ่าคนนี้แหละที่เราเห็นอยู่เนี่ยใส่แว่นใส่สูทใส่เชิ้ตตั้งกล้องหน้าตรงเลยออกมาอัดคลิปแล้วก็ได้มีการโพสต์แบบสามภาษาเหมือนกัน
เออ โอ้โฮ
ทั้งภาษากัมพูชาภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วยสงสัยจะช่ำชองค่ะกับการบิดเบือนความจริง
อืม
ออกมาอัดคลิปแล้วก็บอกว่าโอ้โหกันจอมพลังเนี่ยเอาตู้คอนเทนเนอร์มาวางที่ธมอดาของกัมพูชาอยากจะมีปัญหาใช่ไหมไปท้าต่อยกับเฮียฟ้างถ้าวันนั้นผมอยู่อ่ะผมต่อยเองแล้วอยากจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดตรงที่กล้องมันเก็บเสียงลมมากกว่าเสียงคุณพี่
<chuckles>
แหมพยายามจะทำตัวให้ดูภูมิฐานไง
อา
เวลาพูดเนี่ยคำพูดมันจะได้ดูน่าเชื่อถือค่ะ
ครับ
จัดตั้งเองเลยนี่นักข่าวเนี่ยมีเพจเป็นของตัวเองด้วย
อืม อ๋อ
คนติดตามเนี่ยเยอะเยอะ
กี่คน
หมื่นหก
อ อืม ก็พอสมควร
พอสมควร
เออถ้าเทียบกับเขมรนี่ก็พอสมควร
ค่ะเป็นสำนักข่าวออนไลน์ เอส เค News ออนไลน์
ไม่ใช่สำนักข่าวผีใช่ไหม?
ก็ไม่รู้ว่าผีไม่ผีมีใบอนุญาตหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนี้ใครมีผงมีเพจอะไรก็เปิดได้หมดแหละค่ะ
เออ เออ
เขาก็พยายามที่จะปลุกปั้นให้ตัวเองเนี่ยเป็นนักข่าวรายงานความจริงนี่ใส่วงใส่แว่นมีไมโครโฟนเอามาตั้งไว้เลยพยายามจะเรียกร้องให้คนทั่วโลกได้รู้ว่ากันจอมพลังและทหารไทย
อืม
ปิดกั้นเส้นทางโดยการตั้งตู้คอนเทนเนอร์ในธมอดาแล้วอ้างว่าไอ้ดินแดนที่ไปตั้งเนี่ยมันเป็นของกัมพูชา
อืม
อืม
มารุกรามแล้วก็ยังมาปิดกั้นแบบนี้อีกนะคะแล้วก็อ้างว่าไอ้ที่ดินตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ดินของกัมพูชาแล้วหนึ่งอันนี้บิดเบือนแล้วนะอีกเรื่องหนึ่งนักข่าวคนนี้เขาบอกว่าไปท้าต่อยกับเฮงหัวฟางนะกันจอมพลัง
อืม อืม
วันนั้นน่ะถ้าผมอยู่ในพื้นที่นะต่อยแทนลูกพี่เฮงแล้วเรียกลูกพี่ด้วยนะ
ฮะเขาเรียก พี่เฮงว่าลูกพี่เป็นนักข่าวแต่เรียกนายทุนว่าลูกพี่
เออลูกพี่เอง มันดูแปลกๆไหมล่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีการออกมาแก้ต่างให้อีกด้วยบอกว่าเฮงหัวฟางไม่ใช่ทุนเทาคนจีนที่อยู่ในกัมพูชาก็ไม่ใช่ทุนเทาทั้งหมดที่เข้ามาเขามาทำธุรกิจในประเทศกัมพูชาเฉ
อ๋อเหรอ
ยๆ แก้ต่างให้ทุกอย่าง
อ่ะรู้แล้วนักข่าวผีจริงด้วย
เออ
น่าจะได้รับเงินทุน
ไม่มีจรรยาบรรณอะไรเลยอย่างเงี้ย
เออสงสัยเอ่อไม่แน่ใจว่าเฮียเขาเนี่ยที่เป็นลูกพี่เขาเนี่ย
ค่ะ
มีกี่เจ้าแต่น่าจะได้รับเงินทุกเจ้า
ออก
โอ้
ถึงได้อวยทุกเจ้าหาว่าตรงนั้นไม่มีจีนเทาเลย
ตัวแทนน่ะ ค่ะก็พยายามที่จะออกตัวแทนแล้วก็ท้าต่อยเลยไม่ต้องไปท้ากับคนจีนมาต่อยกับผมได้เลย
เออ
ท้าพี่กันต่อยเลยแทนเฮียฟ้าง
ค่ะ สื่อแบบไหน
เออ
เอาเลยจ้ะ
งง
ก็นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นเมื่อทางการต้องรีบใช้ทหารเด็กทหารใหม่ฝึกฝึกฝึกเสร็จรีบไปชายแดนทันทีคำว่าฮึกเหิมไม่มีแล้วฮะ
อืม ครับเออ
นายเหรอไม่ใช่สิบเจ็ดนายฮะ
เท่าไหร่
อายุ
โอ
ฮะ
สิบเจ็ด
้
สิบแปดสิบเก้าสำหรับหมวดนี้นะ
เออหน้าละอ่อนอยู่เลย
เด็กมากเลย
อืม
เพราะว่าทางการเขาจะเอาใช้งานไงดังนั้นทหารใหม่ๆที่มาเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์ก็ฝึกฝึกเสร็จเสร็จเสร็จรีบไปพอฝึกเสร็จรีบไปคำว่าคือเขิมไหนอะ
อืม
ไม่มี
อ่อนเพลีย
ไม่ไหวมีแต่เหนื่อยล้าซบซ้ายซบขวาสลึมสลือไปสลึมสลือมา
ค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ต้องเดินหน้าไปชายแดนอยู่ดีนี่คือทางการของฝั่งกัมพูชาฮะ
ครับ อืม
อืม